ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการแนะนำการออกรหัสโทเค็นและรหัสแชท ไอ ดี เพื่อแจ้งเตือนไปยังกลุ่มผู้ปกครองทุกห้องของโรงเรียน โดยแอดมินโรงเรียนเป็นคนจัดทำเองทั้งหมด ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราสร้างห้องผู้ปกครอง ทุกห้องให้ครบใน Telegram ซึ่งวิธีการสร้างห้องเราจะทำในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือให้เราเข้าเปิดแอป Telegram แล้วก็กดไปที่จุด สาม จุดด้านบน จากนั้นกดตรงปุ่ม New Group Telegram จะให้เราเพิ่มสมาชิกในขั้นตอนนี้ให้เรากดข้ามไปก่อน แล้วก็ตั้งชื่อห้องได้เลยนะครับวิธีการตั้งชื่อห้องถ้าท่านอยากสะดวกแนะนำให้เปิดไมโครโฟนแล้วก็พูดเอานะครับ โปรแกรมก็จะพิมพ์ให้เรา เมื่อเสร็จถูกต้องแล้วให้เรากดปุ่มเครื่องหมายถูก แค่นี้เราก็จะได้กลุ่มผู้ปกครอง จากนั้นให้เรากดปุ่ม back กลับไป เพื่อเราจะได้สร้างกลุ่มผู้ปกครองกลุ่มที่เหลือ เมื่อเราสร้างกลุ่มผู้ปกครองครบทุกกลุ่มแล้ว ต่อไปเราจะมาล็อกอินเข้า Telegram เวอร์ชัน Desktop เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการ การคัดลอกโทเค็น คัดลอกรหัสแชท ไอ ดี ไปวางในระบบ ส่วนการเปลี่ยนรูปประจำกลุ่ม เดี๋ยวจะแนะนำในท้ายคลิปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาล็อกอินเข้า Telegram เวอร์ชัน Desktop ต่อไปนะครับ ครับเมื่อเราล็อกอินเข้า Telegram ในเวอร์ชัน Desktop ต่อไปเราก็จะทำการเชิญบอทเข้ามาร่วมกลุ่มนะครับ ซึ่งวิธีการให้เราตรวจสอบนะครับ ชื่อบอทที่เราได้สร้างขึ้นมา ขั้นตอนนี้เราต้องพิมพ์ชื่อบอทให้ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นผมสร้างบอทตัวล่าสุด ชื่อนี้นะครับ วิธีการให้เราคัดลอกมาเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากลับไปยังกลุ่มผู้ปกครอง ซึ่งเราจะเริ่มต้นที่ม หนึ่งทับหนึ่งก่อน จากนั้นกดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ หนึ่งทับหนึ่งผมเชิญเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอข้ามไป หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสองก็เชิญแล้วนะครับ เอาเป็นห้องที่ยังไม่เชิญนะครับ อย่างเช่นห้อง สี่ทับสอง เมื่อคลิกที่กลุ่มให้เราสังเกตดูด้านขวามือ ก็จะขึ้นรายชื่อสมาชิกในกลุ่ม ให้เรากดปุ่มบวกแล้วเราก็พิมพ์ชื่อบอทนะครับ หรือวางลงไป เราต้องเลือกบอทให้ถูกต้องนะครับ เวลาแจ้งเตือนโปรแกรมจึงจะเด้งแจ้งเตือนถูกต้อง แล้วก็กดปุ่ม Add นะครับ แล้วเราก็ไปห้องต่อไปนะครับ สังเกตดูก็จะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ห้องสี่ทับหนึ่ง เราก็จะเชิญบอทนะครับ เราคัดลอกไว้แล้วเราวางได้เลยนะครับ เราก็จะเอาชื่อบอทของเรา สังเกตดูนะครับ มันจะไม่ใช่ชื่อบอทเต็มๆของเรา มันจะเป็น username ที่เราสร้างนะครับ ถ้าย้อนกลับมาตรงบอท father สังเกตดูที่แรกผมสร้างเป็น เอช เอส ซี นะครับ แล้วต่อมา Telegram ก็จะให้สร้างบอท ตัวแรกสร้างไม่สำเร็จก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นตัวนี้แทนนะครับ เราก็คัดลอกเอาตัวล่าง ตัวที่สำเร็จนะครับ สังเกตดูตัวที่เราออกอสร้างบอทสำเร็จ จะปรากฏรหัสโทเค็นขึ้นมา เราจะไปห้องต่อไปนะครับ ตรวจเช็คดู ห้าทับหนึ่ง ยังไม่มีเราก็กดเพิ่ม เชิญบอทเข้าไปนะครับ เมื่อเราเชิญครบทุกห้องแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการนำรหัสโทเค็นไปวางยังห้องต่างๆ จากนั้นตรวจสอบดูว่าบอทของเรา สังเกตดูด้านขวามือนะครับ จะมีเรากับบอทอยู่สองคน ส่วนการเชิญสมาชิกผู้ปกครอง เราจะให้กดลิงก์แล้วโปรแกรม Telegram ก็จะดึงเข้ากลุ่มอัตโนมัติเลยนะครับ ลิงก์เราอาจจะเอาไปวางในกลุ่ม ไลน์ผู้ปกครองเดิม เพื่อคลิกแล้วก็ให้เด้งเข้ากลุ่ม Telegram ที่เราสร้างเอาไว้นี้ เป็นการสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปเราจะเข้าสู่โปรแกรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน แล้วเราจะนำรหัสโทเค็นไปวาง ซึ่งรหัสโทเค็นนะครับบอทตัวเดียวกัน เราสามารถใช้รหัสเดียวกันได้ จะต่างกันตรงแค่รหัสแชท ไอ ดี เท่านั้นนะครับ เราคัดลอกเสร็จ ให้เราล็อกอินเข้าระบบผู้บริหารนะครับ จากนั้นเข้าไปเมนูจัดการจำนวนห้องเรียน เราจะเริ่มต้นที่หนึ่งทับหนึ่ง เราก็มาช่องแจ้งเตือน Telegram เราก็จะวางรหัสโทเค็นลงไปนะครับ ปกติจะยังไม่มีนะครับ หน้านี้ให้เราคลิกขวาแล้วก็เปิดแท็บใหม่เอาไว้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับห้องแชทของเรารหัสแชท ไอ ดี จะขึ้นมาเกือบครบทุกห้อง วิธีการง่ายๆก็คือให้เราคัดลอกรหัสโทเค็นไปไว้ทุกห้องไว้เลยนะครับ ตัวนี้วางไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาแก้ไขรหัสแชท ไอ ดี เปิดการแจ้งเตือนอย่าเพิ่งเปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการให้หาแชท ไอ ดี ภายหลังนะครับ ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือบอทตัวหนึ่งจะมีรหัสโทเค็นอันหนึ่งนะครับ แต่เราเชิญเข้าร่วมกลุ่มทุกกลุ่ม แล้วเวลาแจ้งเตือนเขาจะแจ้งตามรหัสแชท ไอ ดี ดังนั้นเราสามารถใช้รหัสโทเค็นเดียวกันทั้งหมดทุกห้องนะครับ วางไปเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ห้องไหนที่เราวางเสร็จแล้ว จะขึ้นรูปไอคอน เป็นรูปเครื่องหมาย ข้อความแล้วก็มีกากบาททับนั่นหมายความว่ามีรหัสโทเค็นแต่ยังไม่เปิดการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งของเรายังรอรหัสแชท ไอ ดี ก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องโอเค เรียบร้อยนะครับ ทุกห้อง ห้องไหนที่ครูที่ปรึกษาเขาจัดการเรียบร้อย จะมีเครื่องหมายถูกขึ้น เราก็สอบถามดูก่อนนะครับ อย่างเช่นห้องของผม ผมทำไว้ก่อนแล้ว ต่อไปเราจะมาทำการเพิ่มแชท ไอ ดี เข้าไปให้ตรงแต่ละห้อง ตรวจสอบนะครับ โดยการกดปุ่มคลิกขวาเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ โปรแกรมก็จะทำการค้นหาแชท ไอ ดี ขึ้นมา หนึ่งทับหนึ่ง เราก็คัดลอกเอาตรงช่อง หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาวางได้เลย วางทับตัวเดิมแล้วก็บันทึกนะครับ เราลองทดสอบส่งข้อมูล สังเกตดูนะครับหนึ่งทับหนึ่ง มาแล้วนะครับ ข้อความจะปรากฏขึ้นมา แล้วก็ระบุห้องว่า มาจากห้องม หนึ่งทับหนึ่ง ชื่อห้องกับ ตัวนี้ตรงตรงกันนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ต่อไปหนึ่งทับสองเราก็กลับมาหน้าค้นหาแชท ไอ ดี คัดลอกเอาหนึ่งทับสอง ตัวนี้นะครับ ตัวเดิมก็ลบทิ้ง วางทับ อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนก่อนนะครับด้านล่างจึงจะปรากฏ ปุ่มให้ทดสอบ เรามาดูที่หนึ่งทับสองนะครับ โอเคหนึ่งทับสอง ผมมาจากระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนม หนึ่งทับสอง สังเกตดูตรงนี้ตรงกันก็ถูกต้องนะครับ หนึ่งทับสามเราก็มาคัดลอกเอาหนึ่งทับสาม ถ้ารหัสแชทยังไม่ขึ้นให้ท่านส่งข้อความ หรืออะไรก็ได้นะครับส่งสติกเกอร์เข้าไปยังห้องนั้น เพื่อให้โปรแกรมทราบว่ามีการสนทนาเกิดขึ้น รหัสแชท ไอ ดี ก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้รหัสแชทเดียวกันนะครับ แสดงว่ามีการส่งข้อความสองรอบ ก็ไม่เป็นไรนะครับเสร็จแล้ว ต่อไปเราเอาตามนี้เลยก็ได้นะครับม สี่ทับสอง ต้องไปวางให้ตรงนะครับสี่ทับสอง ลบตัวเดิมทิ้งเลยนะครับไม่ต้องสนใจตัวเดิม เราจะยึดตามรหัสแชท ไอ ดี สี่ทับหนึ่ง เราลองทดสอบสี่ทับสองก่อนนะครับ สี่ทับสองโอเคมาแล้วนะครับตรงกัน ต่อไปก็จะเป็นสี่ทับหนึ่ง อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วทำการทดสอบ สี่ทับหนึ่งมาแล้วนะครับตรงกัน ครับ เมื่อเราทำการทดสอบ ส่งข้อความเข้ามา ให้ตรงทุกห้องนะครับ ถ้าข้อความปรากฏเหมือนด้านบนนี้แสดงว่าผิดห้องดังนั้นเราต้อง ไปแก้ไขแชท ไอ ดี นะครับ หกทับหนึ่ง คัดลอกแล้วไปวางใหม่นะครับ เพื่อความแน่ใจ เราลบตัวเดิมทิ้งแล้วก็วางตัว ที่เราคัดลอกจาก การค้นหาแชท ไอ ดี บันทึก แล้วก็ทดสอบส่งอีกรอบนะครับ ให้ข้อความตรงกันนะครับ อย่างเช่นผมมาจาก ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนม หกทับหนึ่ง ก็ต้องเป็นผู้ปกครองม หกทับหนึ่ง ให้ยึดข้อความล่าสุดนะครับ ก็เป็นอันถูกต้องแล้วก็ตรวจสอบให้ครบ ถูกต้องทุกห้องนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับ การตั้งค่า Telegram โดยที่เราเป็นคนจัดการให้ ทุกห้องของโรงเรียน ในกรณีที่เราต้องการเชิญครูที่ปรึกษา และผู้ปกครองเข้าร่วมกลุ่ม ให้เรา คัดลอกลิงก์ของกลุ่มแล้วก็ส่งให้ครูที่ปรึกษา แล้วให้ครูที่ปรึกษาส่งต่อเข้ากลุ่มไลน์เดิมนะครับ และผู้ปกครองกด ผู้ปกครองก็จะ เด้งเข้ามากลุ่มนี้อัตโนมัติ ส่วนวิธีการออกจากกลุ่ม เดี๋ยวจะมีวิธีการ แนะนำเอาไว้ที่หน้า Facebook นะครับ ครับต่อไปเป็นการเปลี่ยนรูปประจำกลุ่ม เราไปที่กลุ่มที่เราต้องการเปลี่ยนรูป จากนั้นคลิกตรงเครื่องหมาย แก้ไข แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการ ปรับขนาด รูปภาพ ถ้าทำในโทรศัพท์จะสามารถย่อขยายขนาดรูปได้นะครับ เมื่อต้องเมื่อเป็นที่ต้องการเรียบร้อยให้กดปุ่มเครื่องหมายถูก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย